สวัสดีค่ะครูรถกศน.เขตดินแดงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำไข่เค็มดินสอพองกันนะคะ เรามาเรียนรู้นะคะว่าการทำไข่เค็มดินสอพองเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างที่เราใช้ทำไข่เค็มในครั้งนี้นะคะ ตัวแรกนะคะก็คือไข่เป็ดนะคะ ไข่ที่เราจะนำมาทำไข่เค็มดินสอพองของเรา หัวใจหลักสำคัญก็คือเราใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดที่เรานำมาทำไข่เค็มนะคะ จะต้องเป็นไข่ที่สดที่ใหม่ แล้วก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เพราะว่าถ้าแตกถ้าร้าวเนี่ยเราจะไม่สามารถทำไข่เค็มได้เลย จะทำให้ไข่เค็มนั้นเน่าเสีย วิธีการเลือกดูไข่เราก็ควรจะดูพิจารณานะคะ หรือไม่ถามจากเจ้าของร้านแผงไข่ก็ได้ว่าไข่เนี่ยการนำมาขายหรือเก็บมาประมาณกี่วันแล้ว เราสามารถคุยได้กับร้านไข่นะคะแล้วก็เลือกซื้อนะคะ พิจารณาดูว่าไข่ที่ใหม่เนี่ยความใสความวาวของไข่มันก็จะมี แล้วก็ถ้าเราเลือกไข่ที่มันดีเนี่ยมันก็จะทำให้ไข่เค็มเราก็มีคุณภาพรสชาติอร่อยค่ะ คำถามนี้นะคะทำไมเราถึงไม่ใช้ไข่ไก่ ในการทำไข่เค็มนะคะ ที่เราไม่ใช้ไข่ไก่ก็เนื่องมาจากไข่ไก่นี้มีรูพรุนนะคะ รูค่อนข้างใหญ่การดูดซึมของเกลือก็จะเข้าไปได้เร็วนะคะ จะทำให้รสชาติของไข่เค็มที่ทำจากไข่ไก่เนี่ย จะเค็มจัด
ไม่กลมกล่อมไม่อร่อย
เท่ากับไข่เป็ดนะคะ วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็คือดินสอพองนะอัตราส่วนที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ดินสอพอง1 กิโลครึ่งต่อไข่1แผงดินสอพองนี้เราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ที่เรานิยมกันก็เนื่องจากว่าดินสอพองเนี่ยถิ่นกำเนิดส่วนมากก็จะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เราสามารถนำดินสอพองเนี่ยมาใช้ในการเพิ่มมูลค่า ถามว่าดินอย่างอื่นเราสามารถทำได้ไหม เราสามารถทำได้ค่ะ เช่นดินจอมปลวกนะคะ แล้วก็ดินเหนียวนะคะ การให้คุณค่าอาหารจะให้ ประโยชน์ กับตัวเราเหมือนกันเมื่อมันซึมลงไปในไข่นะคะ แต่คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ดินสอพองนี้จะเหมาะนะ เพราะว่าเหมาะต่อการล้างทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่าย ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ส่วนสรรพคุณดินสอพองนะคะ ช่วยในการลดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เป็นส่วนในการช่วยถนอมอาหารค่ะ วัตถุดิบที่ 3 ค่ะ ตัวนี้ก็คือเกลือนะคะ เป็นหัวใจหลักสำคัญเหมือนกันนะคะ การที่เราจะได้รสชาติไข่เค็มที่อร่อยกลมกล่อมนะคะ เกลือเป็นวัตถุดิบที่มีความสำคัญต่อการทำไข่เค็มดินสอพองค่ะ อัตราส่วนของเกลือนะคะ เราจะใช้เกลือครึ่งกิโลนะคะ ใช้เกลือแกงทั่วไปในท้องตลาดหาซื้อได้ง่ายนะคะ ทุกอย่างเราจะต้องชั่งตวงเพื่อให้ได้ความเหมาะสมของอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ แล้วรสชาติของไข่เค็มเราเนี่ยก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะคะ วัตถุดิบที่ 4 นี่ค่ะ แกลบดำค่ะ คุณสมบัติของแกลบดำจะช่วยดูดซับความชื้นจากไข่นะคะ ข้อควรสังเกตนะคะ แกลบที่เราใช้ควรเป็นแกลบที่เราเผาแล้วก็บดเป็นผงให้ละเอียดเพื่อใช้ในการทำไข่เค็มดินสอพองค่ะ วัตถุดิบสุดท้ายค่ะ คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าทั่วไปนะคะ ที่เราใช้ทำไข่เค็มดินสอพองในครั้งนี้ เราจะใช้อัตราส่วนที่พอเหมาะตรงนี้ เราใช้ในการกะเกณฑ์นะคะ ในเวลาเราผสมดินสอพองกับเกลือ เราจะค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไป โดยให้ได้ อัตราส่วนที่พอเหมาะคือความเหนียวของดินสอพองนะคะ ไม่เหลวจนเกินไป เอาประมาณว่าเราปั้นแป้งบัวลอย เราสามารถที่จะนำมาหุ้มไข่ในการทำไข่เค็มของเรานะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เมื่อเราได้วัตถุดิบก็คือไข่เป็ดเราได้มาแล้ว ขั้นตอนแรกเรานำไข่มาแช่ในน้ำนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดทำไมเราต้องทำความสะอาดไข่ เนื่องจากไข่นี้จะมีคราบของการติดจากขี้เป็ดมีคราบสกปรกนะคะ หรือไม่ก็จะมีพวกฟางข้าวพวกนี้ติดมา เราควรทำความสะอาดไข่ให้สะอาดก่อนลงมือทำไข่เค็มนะคะ เราก็จะใช้ผ้าหรือไม่ก็ฟองน้ำเช็ดเบาๆ เพื่อไม่ให้ไข่แตกนะคะ ในขณะที่เราเช็ดเราก็ควรดูความสะอาดรอบๆนะคะ หรือไม่ก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาด เมื่อเรา เห็นว่าสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ไปผึ่งไว้ให้แห้งก่อนที่เราจะลงมือทำไข่เค็มค่ะ ในขณะที่เราทำนะคะ เราก็ควรเช็คไปด้วยว่า เอ๊ะไข่เราเนี่ยมีรอยแตกรอยร้าวไหมนะคะ อย่างเช่นนี้เลย เราเจอไข่แตกเราก็จะคัดออก เพราะไม่สามารถทำไข่เค็มได้ จะทำให้ไข่นั้นเน่าเราจะแยกออกเลย เราจะค่อยๆทำเบามือจะไม่ใช้ฝอยขัดหม้อนะหรือส่วนที่แข็งมาขัดนะคะ เราแนะนำว่าเป็นเศษผ้าก็ได้ เราจะค่อยๆล้าง บางท่านอาจจะเอาไปแช่ไว้ก่อนสัก5 นาทีก่อนก็ได้ เพื่อง่ายต่อการล้างนะคะ เราจะค่อยๆเช็คไข่ไปด้วยนะคะ นี่ก็คือไข่เป็ดนะคะที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำดินสอพองที่เราชั่งตวงไว้แล้วอัตราส่วนก็คือ1กิโลครึ่งที่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาเทลงภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ส่วนผสมที่2นะคะนี่ก็คือเกลือแกงเราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเราจะไม่ใช้เกลือไอโอดีนนะคะเราใช้เกลือแกงอัตราส่วนที่เราชั่งนะคะก็คือครึ่งกิโลนะ เราก็จะเท เกลือลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ นำเกลือกับดินสอพองคลุกเคล้านะคะให้เข้ากัน เมื่อเราคลุกเคล้านะคะเกลือกับดินสอพองให้เป็นเนื้อเดียวกันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำเปล่า ที่เราเตรียมไว้นะคะจะค่อยๆเทนะคะเราจะไม่เทไปรวดเดียวค่อยๆเท เราจะค่อยๆคลุกนะคะ คลุกดินสอพองกับเกลือนะคะ นั้นนะคะเมื่อเราได้ ส่วนผสมที่ลงตัวแล้วนะคะคือ ดินสอพองเกลือแล้วก็น้ำที่เราคลุกเคล้ากันเนี่ย จะไม่ทำให้เหลวจนเกินไปนะคะ เราก็สามารถนำมาหุ้มไข่ ที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็จะบี้ตรงนี้นะคะให้แบนๆนะคะ แล้วเราก็จะหยิบไข่ที่เราเตรียมไว้แล้วก็มาหุ้มวิธีการหุ้มนะคะเราจะไม่กดไข่เราจะค่อยๆหุ้มมือเบาๆไม่งั้นไข่จะแตกนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ มันกลมนะคะ ก็คือว่าเราจะใช้อุ้งมือในการประกบตรงนี้นะคะ ประกบเบาๆเพื่อจะให้ไข่เนี่ย ได้รูปทรงที่กลมนะคะแล้วก็สวยงามเราจะไม่หุ้มหนา มากเกินไปเราจะหุ้มให้ปิดไข่ขาวนะคะ ความหนาความบางของดินสอพองไม่ได้ส่งผลต่อความเค็มของไข่นะ แล้วเราก็จะนำลงแกลบที่เราเตรียมไว้ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะนำไข่ที่เราหุ้มดินสอพองแล้วนะคะนำมาคลุกกับแกลบเผานะคะเราก็จะกลิ้งเบาๆมือนะคะ ให้แกลบเผาได้หุ้มกับดินสอพองซึ่งคุณสมบัติของแกลบเราก็ทราบกันดีแล้วว่าจะช่วยดูดซับน้ำความชื้นนะคะ จากตัวไข่นะคะ นี่คือไข่ที่เราได้คลุกแกลบเผาแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
สี่ Action
นี่นะคะก็คือหน้าตาของไข่เค็มเรานะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ
Action.
ค่ะ เมื่อเราได้ไข่ที่เราทำเป็นไข่เค็มแล้วนะคะ นับไป 7 วันเราจะใช้ไข่เนี่ยทำเป็นไข่ดาวได้ รับประทานโดยการไปล้างแกลบล้างดินสอพองนะคะ ให้สะอาดแล้วเราก็จะทำการทอดเป็นไข่ดาวได้รสชาติที่อร่อยค่ะ ต่อไปนะคะ นับต่อจากไข่ดาวไปอีก 7 วัน รวมเป็น 14 วัน เราก็จะได้ไข่เค็มตรงนี้ เมื่อเราจะรับประทานก็เหมือนเดิมค่ะ ไปล้างไข่ออกให้สะอาด แล้วก็เราสามารถต้มนะคะ รับประทานได้สูตรของเราจะได้ไข่เค็มสูตรเค็มละมุนจะไม่เค็มโดดเกินไป สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ หลังจากนี้อีก 7 วันมาพบกันนะคะ นี่ก็จะเป็นไข่นะคะ7 วันที่เราจะนำมาทำเป็นไข่ดาวนะคะ นี่เราก็ได้ครบจำนวนวันแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการล้างเพื่อที่จะนำมาทอดเป็นไข่ดาวนะคะ ค่ะ ส่วนในนี้นะคะ นี่ก็คือไข่ที่เราครบ 14 วัน เพื่อที่จะเป็นไข่เค็มสามารถต้มได้นะคะ เราจะแยกเป็น2ส่วนให้ได้เห็นกัน เดี๋ยวก็จะได้ล้าง ความเค็ม 7 วันนี้คือเราใช้ทำไข่ดาว ส่วน 14 วันคือใช้เป็นไข่ต้มนะคะ เราก็จะได้รสชาติและความอร่อยกลมกล่อมที่แตกต่างกันค่ะ